นะคะจบไปแล้วนะคะสำหรับเออ Street Dance นะคะซีซั่นที่
สามค่ะ
สาม อีพี ที่หนึ่งนะคะ
หนึ่ง ใช่
ทุกคนก็อะไรอะมีความสามารถ
นี่แบบ สายแดนหมดเลย
สาย dance
ใช่
แล้วเต้นเก่งทุกคนเลยอะ
เขาคิดท่าแค่แป๊บเดียวเองนะที่แบบขนาดเป็นทีมให้แค่ห้านาทีตอนแรกเข้าใจว่าให้เป็นแบบชั่วโมงหนึ่ง
เออ
อืมแป๊บเดียว
เออแป๊บเดียว
ว่าคนมันเยอะ เราต้องแบบ create ตอนนั้น
อืม
ให้เพลงตอนนั้นให้จบตอนนั้น
ใช่
แล้วคือคิดตอนนั้นห้านาทีอะไรเงี้ย
อืม ส
อืมั้
นๆแต่ว่าแบบว่าออกมาดีนะ
มัน ใช่ มันจะดูความแบบเหมือน create ของแต่ละทีมแล้วเว้ยความเป็นทีม
อืม
ความรวดเร็วความอะไร
ความ ความอะไรอย่างเงี้ย ความเข้ากันของทีมอะไรอย่างเงี้ย
professional
มันขึ้นอยู่กับกรรมการด้วยนะเว้ยว่าเขาจะชอบอันไหนเขาจะอินเขาจะอินกับ
เขาชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
การแสดงของ
เพราะว่าเขา
ของของของทีมไหนอะไรเงี้ย
เขาต้องมองด้วยแหละ อย่างเช่นแบบถ้าถ้าเดี่ยวก็เอ่อคิดตามเดี่ยว แต่ว่าถ้าทีมก็ดูภาพรวมของทีมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออว่ามันมีความแบบเข้ากันได้แค่ไหนหรือว่าการทำงานเป็นทีมเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม ชอบอะสนุกดีเหมือนเหมือนเรามานั่งดูมวยเนาะเฮ้ย
เออ
อะไรกันอย่างเงี้ย
ท่าแต่ละท่าโหดมาก
อืม
โหด
อะ
โหดโหดจริงแต่ละ
มากโหดมาก
ดูแล้วกลัว
คนอะ มีแต่แชมป์มาเลยอะ
แชมป์โลกแชมป์ประเทศ
เออ แชมป์
เอาแชมป์
แชมป์อะไร
ตรงนั้น
อีกแล้ว
อย่างเงี้ย
ตรงนี้อะ
อันนี้ก็แชมป์อีกแล้วเอ้าแชมป์
แต่ว่ามีมีน้องคนหนึ่งที่มามืด
ใช่
อายุยี่สิบเอ็ด
ใช่ ตอนแรกอะนึกว่าอายุต่ำกว่าสิบแปดอีกอะ
อืม
เออ เต้นอะไรนะ เหมือนน้องยังไม่ค่อยไปเวทีใหญ่ๆหรือเปล่าอืม
ใหญ่ๆใช่
ก็เลยยังไม่รู้
เต้นซ้อมเต้นเองนี่
แต่ถึงขนาดแบบเป็นตัวแทนของ
ใช่ซ้อมเต้นเอง ของทาง
ของของทีมด้วยนะเว้ย ที่เมนเทอร์เลือกมาแบบ
แจ็คสันเนี่ยเออ
เออแจ็คสันแบบคือคาดหวังอะแบบเออให้น้องแบบสู้สู้จนแบบ นั่นอะก็ถึงที่สุดอะ
อืม
แสดงศักยภาพ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
ให้เปิดโอกาส
ถือว่าเปิดให้นะ
ใช่ให้ไอทามมากเลยนะเว้ย
ใช่
อืม
เปิดโอกาสให้น้องมากเลย จริงๆ แล้วก็ปูปูเนาะทีมหวังอี้ป๋อเนาะเต้นจนเหนื่อย
หนังอีปอ จนเหนื่อยอะ
เต้นเต้นจนคาน
ไหลเข้าแล้ว <laughs> ไหลเข้าทีมเลยดีกว่า
จนแบบ ไหลไหลวุด
<laughs> ตอนจบ
คือคือมันเห็นความแบบ คือเขาเขาเขาเต้นเก่งอยู่แล้วใช่ไหม
เต้นได้ทุกแนวเลย
ใช่ใช่
เป็นแชมป์โลกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เขาสื่อสารออกมาให้เราถึงแม้ว่าจะเป็นแชมป์โลกเว้ยแต่ว่าเวลาที่เขาเต้นอ่ะ มันทำให้เราอินไปกับเขาสนุกแล้วก็ดูแบบตลกอะไรเงี้ยด้วย
อืมอืมใช่
ไปกับเขาอะไรเงี้ยถ้าเต้นที่เขาแสดงออกมาเว้ย
อืมมีแต่คนเก่งๆนั้นเลยอ่ะข้างในอ่ะ
อืม
แล้วแบบอะไรนะเธออะน่าจะหนักใจมากเลยอ่ะ ว่าจะเลือกใครดีผ้าก็นิดเดียวเอง
ผ้าผ้าน้อยปะแค่ไม่เท่าไหร่เอง
ใช่ผ้าน้อยคนละยี่สิบกว่าผืนอ่ะแต่ว่าคนมาตั้งสี่ร้อยคนอ่ะ
อืม
มันเยอะมากเลยนะ
มันเป็นก็รอบคัดเลือก
ก็คือในหนึ่งร้อยก็ต้องเลือก
อืมแต่คัด
เลือกจนถึงยี่สิบกว่าใช่ไหม
แล้วคือคัดเองหมดเลยอ่ะ เลือกคัดออกคัดออกอืมน่าจะหนักใจเขาอยู่แหละ
หนักใจ
แต่หนักใจอีกอย่างหนึ่งก็คือหนักใจตอนที่มาแย่งผ้ากันอะ
อืมอืม
คือกูต้องชนะเว้ยกูถึงจะได้ผ้าเพิ่มเนาะก็อยากได้คนเพิ่ม
อืม ใช่
เยอะอยู่นะ
ไม่งั้นก็เขาเรียกว่าถ้าไม่มีผ้าก็คนที่เหลือเหลืออยู่ก็เอ้าแล้วจะอยู่
ถ้าเป็นคนเก่งๆข้างหลังอะ
ใช่เรากลัว
ทำไมอ่ะเออ
ทำยังไงอะเนาะ
เออเออว่ะ
ยังยังดูไม่หมดเลยนะ
ใช่ไหม
ใช่ยังดูไม่
เอออีกตั้ง
เขา
หมดเลย
หลายคน
ถึงเขาถึงให้ผ้ายากไงใช่ปะกว่าจะให้ผ้าได้
อืม มาแย่งเอาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือเวลาที่มันจะมี อาจจะภาพหรือว่าวิดีโอของคนที่ไม่ผ่านเข้ารอบเนี่ยแป๊บเดียวเนาะเราก็เขาก็ไม่ได้นับให้ดูไงว่าผ่านไปกี่คนกี่คนแต่ว่าเขาจะเอาคนที่แบบเด็ดๆตัวแบบเด็ดๆคนเด็ดๆมาอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
คนแรกนี่เลย
อืมอ๋อ
เออ
ที่ก็ปรับเราเราก็ไม่ไม่ค่อยรู้เนาะ
เออเราไม่ค่อยรู้
อืม
แต่พวกนั้นน่ะเหมือนแบบรู้จักกันดี
เขาดูกันเยอะไง
รู้จักกันในวงการอะไรเงี้ย
วงการนี้อะไรเงี้ย
เขาต้องดูมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยอืม
เต้น เออ
แล้วแบบเพิ่งเริ่มเต้นได้ไม่ถึงเองคัดคัดคัดหยุดหยุดหยุด
ใช่
อีป๋อก็ตาไวเหมือนกันนะเอาออกเลยอะ
อืม ใช่
เออแบบแบบอะไรอะที่
ไม่มีการ
เคารพลิขสิทธิ์ไง
ที่เป็นเป็นเรียนแบบใช่ป่ะ
ใช่
อืม
ลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยเออเนี่ยคนที่เขาอยู่ในวงการเนี้ยเขาจะรู้เนาะ
ญี่ปุ่น เอาออกเลย เคารพลิขสิทธิ์
เขาจะรู้ว่าแบบเอ้ยเป็นท่าอะไรของใครอะไรเงี้ย
เขาจะรู้นะว่าใครมีท่าประจำตัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเอง
ฉันชอบอีอีท่าที่โค้งงอหัวกระเดกกระเดกกระเดก
เออ
ทีมแจ็คสันอะ
อ๋อพี่กางเกงเสื้อเขียวกางเกงเขียวปะ
ใช่
เออชอบชอบเวลาเขาเนี่ยนะ
โอ้พี่แก signature หรือไง
โอ้จริง
ปูปูก็คัตตมาดเหรอ
เออ
คือขาเขาพันกันมากเลยอะปูปูอะคือแบบโอ๊ยแต่ละคนอืมมีแต่
เออ ใช่ นี่แต่ละคน
มีแต่ทีม
คนเก่งๆอ่ะ
เต้นเก่งๆทั้งนั้น
เก่ง
เออ
เลย
ๆอืม
แล้วยิ่ง
แล้วมันแล้วมันมีท่าหนึ่งอ่ะที่แบบทางแจ็คสันอ่ะเขากระโดดแบบคือเอาคอขึ้นไว้รอคือแบบตัวเขากระโดดไปอ่ะโดยที่ไม่ใช้มืออ่ะอันนั้นคืออันตรายมากเลยนะ
อันตรายห้ามลอกเลียนแบบ
เออตีลังกากลับหลังแต่ว่าเอาคอค้างไว้อย่างเงี้ย
ใช่
แล้วแต่เขาไม่ได้ใช้มือเลยอ่ะ
โดยโดยที่ไม่ได้ใช้มือก็คืออันนั้นน่ะน่ากลัวน่ากลัวจริง
ใช่ อันตรายมากเออตกใจเลยอ่ะโอ้โห
ไม่ปากก็คออ่ะ
ๆเออ
เออจริงเออ
ฉันไม่อยากเป็นตำนานที่นี่ <laughs> แล้วก็ทีมอีกทีมที่ทีมผู้หญิงอะ
ฮะทีมงานผู้หญิง
ทีมจ้าง
ทีมของ
จ้างฮัน
Hanliang ปะเออ
เออ อุ้ยมีแต่คนเก่งๆนะทีมนั้นอะเหมือนเป็นคนอะไรนะเป็น
ออกแบบท่าเต้นปะ
ออกแบบท่าเต้นเขาดูการบ้านเขาเขาทำการบ้านมาโดยที่แบบว่าดูว่าใครมาบ้างแล้วก็ดู
ใช่
ดูคลิป
ดูคลิปดูคลิปอะไรเงี้ย
เออดูคลิปอะไรเงี้ยเขาจะดูหนักกว่าคนอื่นนะ
อืม
<laughs> เหมือนเขาหาข้อมูลที่
พอพอเลือกเลือกคนเนี้ยแล้วอ่ะ
ที่จะแบบรวมทีมอ่ะเอ้ยต้องมีความสามารถแบบว่าเอ้ยอะไรออกแบบท่าเต้นได้หรือเปล่าเหมือนเขาคาดหวังอนาคตไว้เลยอ่ะ
เออ อืม เออใช่
แบบวางแผนไว้อะไรเงี้ย
อืม
โอ้
มีแต่คนเก่งๆอะทุกทีมเลย
เมน mentor มันก็ไม่ยอมกันนะเว้ยแบบโหดอ่ะ
ใช่ อืมใช่
โดยแบบจางอี้ชิงใช่ป่ะกับแจ็คสันเนี้ยเวลาที่เลือกเลือกลูกทีมอ่ะก็เลือกโหดเหมือนกันคือตอนแรกๆแบบที่แบบว่าเอ้ยให้สำรองเอาไว้อะไรเงี้ยถ้าคือไม่โดนใจจริงๆก็จะไม่เลือกแล้วจนได้เอามา battle กันอ่ะ
บอกอู pattern เอามา
อันเนี้ย
pattern pattern เปรียบเทียบเปรียบเทียบเปรียบเทียบเลย
เพราะว่าเขาต้องเปรียบเทียบแบบไอเนี่ยถ้าฟรีสไตล์อะมันจะดีกว่าไงเออถ้าฟรีสไตล์ได้ดีอ่ะ
เออเออเปรียบเทียบ โหดมากอ่ะ เออ มันมันจะให้เราเห็นไงว่า
อืม ใช่ศักยภาพตอนตอนนั้นอ่ะ
เขาแบบ เออเป็น
มี
เขาเกรดได้ตอนแบบแค่ไหนอะไรเงี้ย
ยังไง เขามีของแค่ไหน
อืมใช่ใช่
เขาสามารถ create แบบอะไรใหม่ๆได้มากแค่ไหนอะไรเงี้ย
ใช่
เพราะเพลงที่เขามาแสดงมันก็ต้องฝึกมา
ใช่ก็ต้องซ้อมมาแล้วไง
ใช่ แต่ว่าฟรีสไตล์ก็คือเปิดเพลงให้เลย
อืม ณตอนนั้นเลย
นะตอนนั้นอันเนี้ยมันมันมันรู้สึกแบบว่าเนี่ยแหละมันเป็นจุดที่ชี้ขาดไว้ว่าคุณสามารถ
อืม
create อะไรได้คุณสามารถแบบ
เออใช่ใช่
enjoy ไปกับท่าเต้นอะไรได้มากแค่ไหนอะไรเงี้ย
แล้วหูก็ต้องฟังเพลงอีกสมองก็ต้องสั่งท่า
ใช่ เรื่องวิเคราะห์นู่นนี่นั่นอะไร
เออท่าอะไรเงี้ยแล้วจะก๊อปปี้ก็ไม่ได้เพราะว่ามัน
โอ้โหยากที่หายเลย ใช่
ใช่
จะคนเขาจะรู้อะไรเงี้ย
ต้องท่าตัวเอง
ใช่
เออเนี่ย
เหมือนมีกล้องวงจรปิดจับตามอง
คิดดูดิ
ใช่แล้ว
อยู่
เออ
คนไม่ใช่น้อยๆนะตรงนั้นอ่ะ
สี่ร้อยกว่าคน
สี่ร้อยห้าร้อยเอาสิ
เออ กลุ่มละร้อยอ่ะ
ดีไม่ดีก๊อปเขาคนนั้นจะโดนแบนหรือเปล่า
ใช่
เออ
แบบจากหมู่คณะ
เออ
เป็นไปได้
จะไปเต้นที่ไหนเต้นในห้อง
วัฒนธรรมเขาน่าจะเป็น
เออ
เออน่าจะเป็นอย่างนั้น
อย่างเงี้ย แล้วที่สำคัญก็คือเวทีอลังมาก
ใช่
จริง
ซีซั่นนี้คืออลังมาก
ชอบ กูนึกว่าเปิดตัวหนัง
อืม
อลังการมากจริงๆ
ตอนเปิดมาเหมือนหนังอ่ะเหมือนหนังจริง
ตั้งแต่ตอนแรกแล้วเออ
โอ้เปิดผิดปะวะ
ฉากเฉิกมีขบวนพาเหรดโอ้โห
ๆโอ้ โอ้ ยังมีพาเลทอีกนะของจริงอ่ะ
มีสีประจำตัว
เ
เออ
ของ mentor
ออ
สัญลักษณ์ประจำตัว
โอ้โห
อืม
ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมาก
เสือดำปะวะเสือดำปะ
เออเสือดำเออ
เออเสือดำ
เสือดำแล้วก็หุ่นยนต์
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์ที่เป็นนักรบปะ
มีแนวธีม
มังกร
มังกร
มังกรโจรสลัดปะ
โจรสลัดใช่แต่แต่เหมือนสัญลักษณ์ของพี่แกจะแบบเป็นวัวมั้งวัว
ขี่เรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
สีแดงอะไรเงี้ยอืม
เนี่ยเห็นไหม
แม่
เกรียงไกรมากแล้วก็มีโซนเนาะโซนตะวันออกโซนตะวัน
อืม โซน
ชอบอะไรชอบอะไร
ตกโซนเหนือโซนใต้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ ใครชอบโซนไหนอะไร
อืมเวทีอลังการมากมีไทม์สแควร์ใช่ปะ
เอ
เออไทม์ส
โอ้โห
อ
แควร์
ยิ่งใหญ่ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ย
ก็อลังการอะ มองงี้เหมือนกับเขาเรียกอะไรอะเหมือนเมืองจำลองอะ
อ่าใช่เหมือนเมืองจำลอง
อืมเหมือนเมืองจำลองจริง เออ
ใช่
ให้คนมา enjoy กันเออซู
สตูใหญ่มากอ่ะ เออ
เขาไม่ต้องรื้อหรอกเนาะซีซั่นสี่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเปิดให้คนเที่ยว
เขาอาจจะมีแบบปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ปรับเปลี่ยนอืม
เปิดให้คนเที่ยวได้เลยนะเป็นกาแฟคาเฟ่
เนาะ
เนาะ
จริง
หรือคิดยันอนาคต
อืม
เขาอาจจะวางแผนระยะเวลาเท่านี้อะไรอย่างนี้แหละ
เขาอาจจะเอาไว้ใช้สำหรับตัวนี้ก็ได้นะ
ยืมสตู อืม
คิดว่าถูก
พี่จีน
งบเยอะ
ไม่รู้ดิ
แกแบบลงทุนสุดยอดอะดู
งบเยอะ
อืม
location แกสิ
ลงทุนเยอะมากเลยเนี่ย
ใช่
ดีหมดเลย
อืม
สถานที่อ่ะ
Dance ซีซั่นที่สี่นะคะก็กำลังจะมาแล้วเนาะก็คือมีหวังอี้ป๋อเหมือนเดิม
ใช่ ใช่
ใช่
จางอีซิง
พี่ชิงเหมือนเดิม
แล้วก็เฮนรี
แล้วใครอีก
เฮนรี
เฮนร่ี่
ใช่
ซึ่งเป็นสมาชิกเก่าของ
ก็จุน
ซูเปอร์จูเนีย
ซูเปอร์จูเนียร์
ใช่
ใช่
แล้วก็
เออ
ฮันเกิ
ฮันเกิง
ฮันเกอร์
งโอ้โห
เอส เอ็ม สามคนเอสเอ็มเก่าเอสเอ็มเก่า
เอสเอ็มสามคนแล้วก็มี วาย จี แค่หนึ่งคน
ไปจีเออ
วาย จีเก่า
เจ วีพี
เนี่ย
อืม
เด็ดๆทั้งนั้นเลย
เป็นไอดอลทั้งนั้นเลยเนาะ
ซึ่งมาตรฐาน
อืม
โซน
อะไร
มาตรฐานต้อง
ไอดอลเลยอะ
อย่างเงี้ยสูง
สูงอ่ะ
เออ
อืมไอดอลมา
สูงนะมาตรฐานเนี้ย
คือการเต้นของเขาเราก็คือยอมรับได้เลยว่า
แล้วแล้วสไตล์แต่ละคนเนี่ยก็คือการตัดสินอ่ะมันจะเป็นคนละแบบแต่ว่าแบบที่แน่ชัดก็คือมาตรฐานสูงมาก
สุดยอดจริงๆใช่ สูงสูงมาก
ใช่เพราะว่าเหมือนประสบการณ์ตัวเขาเองอ่ะมันก็ต้อง
โอ้
อยู่ในวงการมา
เคยผ่านมาแล้ว
ใช่
เออผ่านมาแล้วมันก็ต้องแบบเคยทำแบบไหนมามาตรฐานแบบนี้แบบนี้เขาถึงแบบให้เข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมคิดว่า mentor ก็แบบประสบการณ์เยอะอะอืม
รอดูนะคะเพราะว่าเห็นแบบๆเนาะซีซั่นสี่
ใช่
เห็นหวังอี้ป๋ออะไรอะเหมือน
พร้อมผ้าขาวม้า
<laughs> มี มีสายเออขาวๆอุ้ยแพงนะเว้ย
<laughs> สองหมื่นนั่นแหละ
<laughs> นั่นแหละเราก็รอติดตามเออเราก็รอติดตามนะคะ
พ่อใหญ่ปอ พ่อใหญ่
เนาะเดี๋ยวเราไปติดตาม อี พี ที่สองกันนะคะ อี พี นี้พวกเราไปแล้วเนาะนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ